แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ f c ซที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพระพรสวรรค์นในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่ในบรรยากาศแห่งประวัติศาสตร์ของกิจการรถไฟในประเทศของเรานะครับที่นี่คือมหลักหินของรัชกาลที่5นะครับวันนี้วันที่23ทธันวาคมพศส5 6 7นะจริงๆแล้วนะครับประวัติศาสตร์ ของสถานที่สถานที่แห่งนี้นะฮะจะตรงกับวันที่21ธันวาคม2,441ซึ่งเมื่อ2วันที่แล้วนะครับทางคณะของเรานะครับได้เดินทางมากับทริปพิเศษร,รถไฟจะไปโคราชเพื่อลำลึก124ปีของเส้นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยหรือว่ารถไฟหลวงสายแรกของกรุงสยามนะครับสำหรับ สถานที่แห่งนี้นะฮะก็เกี่ยวข้องกับเส้นทางรถไฟสายแรกเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พระองค์ท่านเคยเสด็จมาพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรที่มอหลักหินที่นี่เมื่อวันที่21ธันวาคมพศ2 4 4 1ซึ่งเป็นวันเดียวก,กันกับที่มีการเปิดสถานีรถไฟนะคนรราชสีมานะครับแต่ว่ามาถึงที่นี่ก่อน2ปีนะครับปี2441 จากนั้นก็เปิดเส้นทางรถไฟหลวงสายแรกถึงนครราชสีมาหรือโคราชเมื่อวันที่21ธันวาคมพศ2443ตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่119นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาชมบรรยากาศนะครับภายในบริเวณนี้นะครับผมเดินอยู่ที่นี่นะครับในเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีความรู้สึกได้กลิ่นไอของอดีตมีความรู้สึกมีมวขลังแล้วก็ขนลุกยังไงไม่รู้นะฮะ ขออนุญาตนะครับให้เพื่อนๆได้ชมแท่นศิลาจารึกตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจะมีศิลาจารึกที่นี่ก็เรียกว่ามอหลักหินเนาะแล้วก็มีหลักศิลาที่การรถไฟได้จัดทําขึ้นเพื่อเป็นการเทริดพระเกียรติและก็ลําลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีความมีข้อความที่จารึกไว้ดังนี้นะครับที่หมายในการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรปลายรางรถไฟทำถึงที่นี้เมื่อวันที่21ธันวาคมรัตนโกสินร์117ซึ่งก็ตรงกับปีพศ2441นะครับแล้วก็บริเวณป้ายที่เป็นป้ายหินอ่อนนะฮะป้ายนี้ถ้าถูกปรับปรุงใหม่เมื่อปี2556 ช่วงนั้นผู้ว่าประพัดจงสอองวนนะครับเป็นผู้ว่าการรถไฟนะฮะที่ป้ายนี้นะครับเขียนว่ามหลักสินนราชการที่5สเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรปลายรางทําถึงที่นี้เมื่อวันที่21ธันวาคมพศ2441นะครับเพื่อให้ได้เห็นข้อความได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ด้านหลังของป้ายนี้นะฮะก็จะมีที่มาแล้วก็เกี่ยวกับพิกัดต่างๆนะครับมหลักหินหลักกิโลเมตรที่170นะฮะ บวก174เมตรนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเล434ร3 4เมตรนะครับแล้วก็เป็นศูนย์บำรุงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก,การรถไฟนะครับที่นี่นะครับก็จะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่5นะครับเป็นพระบรมรูปที่พระองค์ทรงน่าจะเป็นนี่นะฮะรลวงท่านน่าจะ แต่งเป็นเครื่องแบบของทหารบกนะครับเต็มยศทหารบกนะฮะนี่นะครับเพราะว่าพระมหากษัตริย์ถือเป็นจอมทัพไทยนะครับนี่นะฮะแล้วก็บริเวณด้านหลังก็จะมีเป็นศาลเสด็จปู่รอห้านะครับด้านในนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่มีคนนำมาบูชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เพื่อ เป็นพระกุศลน,นะครับนี่นะฮะขอญาติพาเพื่อนๆขึ้นมาดูนะฮะนี่นะครับอันนี้เป็นศาลของสเสด็จปู่ร้อห้านะครับได้กลิ่นไอของความยังไงล่ะผมบรรยายไม่ถูกเลยรู้สึกรู้สึกอบอุ่นนะมาที่นี่นะฮะก็ถ้าใครจะมาที่แห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะเดินทางได้สองแบบ ถ้ามารถไฟนะครับก็จะสามารถที่จะมองเห็นได้แต่ว่ารถไฟจะไม่จอดที่นี่นะครับสามารถที่จะมองเห็นได้ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับมอหลักหินจะอยู่ทางด้านขวามือแต่ถ้ามาจากอุบลนะครับมอหลักหินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะฝั่งนู้นเป็นกรุงเทพนะครับและฝั่งนี้นะครับก็ไปทางโคราชไปทางอุบลนะฮะเราจะเห็นว่ามอหลักหินเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลจากถนนมิตรภาพนะครับประมาณ200เมตรเท่านั้นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าเส้นทางรถไฟนี่อยู่ระหว่างกลางดงกับปางอโศกนะครับนี่ฮะห่างจากมิตรภาพแค่ประมาณ200เมตรขับรถเข้ามาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับที่นี่นะฮะก็คือสถานที่ในประวัติศาสตร์เป็นสถานที่แห่งความภาคภูมิใจของคนรถไฟและก็การคมนาคมไทยนะครับผมสุรเสียงพระพาสวรรค์ลาเพืเ่อนๆพืทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ